ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับให้ดูบรรยากาศโรงทาน งานทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้ออำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีสองห้าหกแปดนะครับ อ่านี่ก็เป็นขนมลอดช่อง นี่ครับบรรยากาศโรงทานคนเริ่มเยอะเลยครับตอนนี้เก้าโมงกว่าๆทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้อนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆครับ โอ้โทษโทษโทษ อ่านี่ครับบรรยากาศ อันนี้เรียกขนมลอดขนมลอดลอดช่องสองหม้อใหญ่
ปากพนังค่ะ
ฮะ
ของดีปากพนัง
ออกมาจากปากพนัง นี่ครับงานทอดกฐินวัดทุ่งเฟื้อนะครับ อ๋อครับ